สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kawin On Tour นะครับ วันนี้เรามาพบกับหัวข้อใหม่ที่ชื่อว่า Value Chain VC หรือที่เราเรียกกันเป็นภาษาไทยว่าห่วงโซ่แห่งคุณค่า คืออะไร ใช้งานยังไง มีประโยชน์ยังไงในองค์กรในธุรกิจของเรา เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kawin On Tour ที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการเดินทาง การใช้ชีวิต การทำธุรกิจสไตล์กวินแบบบ้านๆนะฮะ ให้เข้าใจง่าย ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง ตามความเข้าใจของผมนะครับ คิดว่าทุกท่านก็น่าจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของ Value Chain นะครับ Value Chain หรือ VC ห่วงโซ่แห่งคุณค่า นิยามของมันคืออะไร เรามาดูก่อน ตัวนี้มีกำเนิดจากอาจารย์นะฮะที่ฮาร์วาร์ดอันนี้เราไปหาอ่านอินเทอร์เน็ตได้ เรามาดูเนื้อเนื้อเลยว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ นิยามเป็นกระบวนการที่องค์กร บริษัทหรือธุรกิจของเราทำการระบุกิจกรรมหลักและกิจกรรมสนับสนุน ที่เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ หรือบริการขั้นสุดท้าย ฟังแล้วก็งงนิยาม งงไหมฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคำว่า value chain ก็คือ chain คืออะไรครับ คือโซ่ ถูกไหมโซ่เห็นไหมฮะ เส้นสีแดงๆประเนี่ย ที่มันเรียงร้อยกัน เขาบอกว่าเราจะดูจาก2อย่างพิจารณาคือกิจกรรมหลัก อันที่1กับกิจกรรมสนับสนุน คือตัวไหนครับ กิจกรรมหลัก ตัวนี้แล้วก็กิจกรรมสนับสนุนที่อยู่ในกรอบสีส้มเห็นไหมครับสองกิจกรรมรวมกันในบริษัทก็จะออกมาเป็น profit หรือเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายหรือบริการของเรา ถ้าคนซื้อก็จะเกิดกำไรเกิดการขายได้ เขาก็ใช้คำว่า margin หรือว่า profit ก็คือกำไรตัวเดียวกันนะครับ เรารู้แล้วว่า value chain คือโซ่อะไรสักก้อนหนึ่งโซ่แห่งคุณค่า value คือมูลค่า โซ่ที่มันเรียงร้อยมาต่อกันมาเชื่อมกันเส้นสีแดงๆ จากความสัมพันธ์อะไรสักอย่างในก้อนเดี๋ยวเรามารู้กัน สุดท้ายมันก็จะทำให้สินค้าและบริการหรือธุรกิจองค์กรเราขายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ value chain มาดูประโยชน์ของมันก่อน เราจะได้อะไรครับ เราจะรู้เลยเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย เราจะรู้เรื่องของต้นทุนทำให้เราลดต้นทุนได้ เมื่อเราเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมด เราก็จะรู้เกี่ยวกับอะไรครับ การเพิ่มรายได้ เราลดต้นทุนได้รายได้เราก็ต้องเพิ่มถูกไหมครับ แล้วก็ข้อที่2นี่ประโยชน์ของมันเลยคือ ข้อได้เปรียบในการแข่งขัน เราสามารถเทียบผลิตภัณฑ์ของเราบริการของเรากับคู่แข่งได้ แปลว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยเราวิเคราะห์กิจกรรมหลักกิจกรรมรอง ก็คือกิจกรรมที่ทำให้เกิดสินค้าหรือบริการ ก็คือกระบวนการผลิตนะพูดง่ายๆ ใช่ไหมฮะเรามาวิเคราะห์แปลว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์ในองค์กรคำว่า value chain คือการวิเคราะห์ในองค์กรพูดง่ายๆหลักการเหมือน input ใส่อะไรเข้ามาสักอย่างก็จะได้ output ออกมา การใส่เช่นต้นทุนสินค้าบริการของเราของคู่แข่งเราก็จะรู้เปรียบเทียบกันได้ แล้วก็ output ออกมาถูกไหมครับ มันก็จะเป็นว่าสินค้าเราดีไหม ส่วนแบ่งการตลาดเป็นยังไงบวกหรือลบ มันทำให้เราวิเคราะห์ได้ นี่คือความหมายของ value chain ทีนี้ value chain เขาเขียนแบบนี้ครับ เขียนแบบนี้ บางคนเนี่ยเขาเขียนทำกรอบสีน้ำเงินก่อน เส้นนี้นะ เส้นนี้นะ เห็นไหม เนี่ยมันจะสัมพันธ์แบบนี้ เขามีเขียนหลายแบบ หรือบางคนเขาก็เขียนก้อนแยกกัน แต่ส่วนหลักก็คือเส้นสีส้ม คือมันจะพูดถึงความสัมพันธ์ของสองอย่าง คือกิจกรรมหลัก กับกิจกรรมสนับสนุนกิจกรรมหลัก เพื่อให้เกิดสินค้าหรือบริการฝั่งขวา คือก้อนนี้ เดี๋ยวสีแดงมาเขียนให้ คือก้อนนี้ คือเกิดการขายสินค้าแล้วเกิดเขาเรียกว่ากำไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวจะให้ดูกราฟของ value chain ว่าเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวเปิด iPad แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย บางอันเขาก็เขียนแบบนี้เห็นไหมครับ ก็คืออันเดียวกัน กิจกรรมหลัก กิจกรรม support แล้วก็ออกเป็น margin หรือ profit นะ หรือบางคนเขาจะเขียนเป็นก้อนแบบแยกเดี่ยวก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้เราก็เขียนของเรามาให้ดูง่าย ทีนี้ขอแปลเป็นภาษาไทยเลย เพราะเราไปใช้ภาษาไทยแล้วก็ไปเปรียบเทียบคำภาษาอังกฤษเอาก็แล้วกันนะครับ กิจกรรมหลักเราจะพิจารณา 4 อัน เพื่อทำให้เกิดผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ แต่กิจกรรมหลักถ้ามันดีมันต้องมีส่วน support เพื่อให้เกิดกิจกรรมหลักเห็นไหมมันมี chain คือมีไอโซ่สีแดงๆเรียงกันมันจะสัมพันธ์กันยุบยับไปหมด กิจกรรมหลักเริ่มจากโลจิสติกขาเข้าโลจิสติกก็คือพวกวัตถุดิบใช่ไหมฮะขาเข้าก็เหมือน input เนี่ยเอาเข้ามา แล้วต่อมาทำอะไรครับ เป็นกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมหลักจะมีทั้งหมด เดี๋ยวบอกก่อน 5 ตัว กิจกรรม support มีทั้งหมด 4 ตัว ตัวนี้นะครับ ทีนี้อันที่ 2 คือการดำเนินการก็เป็นกระบวนการผลิตอะไรก็ว่าไป ถึงเวลาก็เป็นโลจิสติกขาออกก็คือนำเข้าสินค้ามา เกิดการดำเนินการการแปรรูปออกมาเป็นสินค้าขาออกโลจิสติกขาออกก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ละพอผลิตภัณฑ์เสร็จเรามาทำอะไรทำการตลาดทำการขายขายเสร็จเราก็มีบริการเขาสุดท้ายเราก็ได้กำไร จริงๆ route เนี้ยเส้นเนี้ยก็ครบ แต่ว่าเราต้องมีกิจกรรม support อีกใช่ไหมฮะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เรากู๊ดดีขึ้น ในความเป็นจริงมันไม่ได้มีแค่ route อย่างนี้ มันก็จะมีส่วนอีก 4 ส่วนที่เขาวิเคราะห์ออกมานะตามทฤษฎี value chain เนี่ยเขาก็บอกมีส่วน R&D วิจัยและพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี กรอบเนี้ย หมวดที่ 1 เข้ามาช่วยในกิจกรรมหลัก เพราะเป็นกิจกรรม support เขาก็บอกแล้วกิจกรรมสนับสนุน ต่อมามีเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบ ถ้าวัตถุดิบดีวัตถุดิบต่อเนื่อง รายการผลิตมันก็โอเคถูกไหมครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ infrastructure ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะมาช่วยพวกนี้ เช่นโรงงานอะไรก็ว่ากันไป และอันสุดท้ายก็คืออันที่ 4 ก็คือ human resource ก็คือทรัพยากรมนุษย์ ฝ่ายบัญชี ฝ่ายดำเนินการ ฝ่ายบริหารสวัสดิการบุคคล การรับคนเข้าทำงาน ก็จะเป็นส่วนที่จะมา support ในลายผลิตหลัก แล้วออกมาเป็น กำไร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัวนี้ไปทำยังไง ก็เอามาเขียนครับ Resource เป็นยังไง ทรัพยากรมนุษย์ก็ไล่ออกไป สินค้าวัตถุดิบขาเข้าเป็นยังไง การจัดการจัดหาวัตถุดิบยาก เราไม่มีแผนงานเลย เราก็มาดู พอเรารู้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในองค์กรเหมือนที่ผมบอก พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ เราจะรู้เขาเรียกว่าสาแหรก คือรู้รากของปัญหาทั้งหมด เพราะเราเอามาเขียนตามกรอบที่เขามี ไปเปิดในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับไปเปิดอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ มีตารางแบบนี้เยอะแยะ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป นะครับ เนี่ย มีตัวอย่าง อันนี้คือคำอธิบาย เนี่ย เยอะแยะไปหมด เห็นไหมภาษาไทยก็มี เราก็เอามาใส่เห็นไหมภาษาไทยเราก็มาใส่ในกรอบเห็นไหมบางอันเขาก็เขียนแบบเท่ๆแบบที่ผมบอกเนี่ยทำเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเลียนแบบกันมาลูกศรเนี่ย เห็นไหมยาว สลับกิจกรรมกันได้ แต่พูดง่ายๆ2อันรวมกันออกมาเป็น product เราวิเคราะห์ในองค์กร ถ้าเรารู้ว่าต้นทุนเป็นยังไงอะไรเรามาจัดการ เราสามารถเอาอันนี้ไปเขียนของคู่แข่งได้ด้วยนะ เอามาดูกันว่าสินค้าของเราอะไรยังไง แล้วเอามา adapt เอามาปรับ สุดท้ายเราจะรู้เรื่องของการลดต้นทุน รู้ของ รายได้ก็จะเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในองค์กร และอันที่2ก็คือรู้เปรียบเทียบข้อได้เปรียบทางการแข่งขันว่าเราอยู่ตรงไหนของ ตลาด ถูกไหมฮะ บวกลบส่วนแบ่งการตลาด โอเคครับ วันนี้อธิบายแบบเร็วหน่อย เยอะหน่อย แต่ก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้เพื่อประกอบกับการอ่านเพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้น ผมคิดว่าบางคนก็จะงง โอเคนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ